ยินดีด้วยจ้า คุณได้ลูกชายค่ะสำหรับแม่ที่สองนะคะ ของคอกของเรานะคะ นี่ค่ะ แม่หมูตาลนะคะ แล้วก็ลูกน้อยของเธอค่ะ น้องแคนนั่นเองนะคะ ออกง่ายมากๆเลยนะคะ ออกเมื่อเช้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้คือลูกของปอร์เช่นะคะ พ่อเป็นปอร์เช่นะคะ นี่คือออกก่อนกำหนดนะคะ เพราะว่าเป็นคอกที่2แล้วนะคะ คลอดก่อนกำหนดนะคะ คลอดง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เฝ้าคลอดด้วยนะคะคุณผู้ชม คือมาช่วง6โมงเช้ากำลังเบ่งเลยทีเดียวเชียวนะคะ ออกง่ายมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ น้องแคนนะคะ สุดหล่อประจำฟาร์มอีกตัวหนึ่งของเรามาแล้วนะคะ รอบที่แล้วก็เป็นน้องดอกคูณนะคะ พี่สาวซึ่งเป็นพ่อปอเช่เหมือนกันนะคะ น้องคลอดง่ายแล้วก็สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของเด็กใหม่ของเรากันค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิป อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะคะ